สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นำโชค Channel สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ห้า ของงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนที่จะนำคุณผู้ชมไปรับชมแนวทางต่างๆในคลิปนี้ แอดขอฝากคำเตือนดังนี้ค่ะคำเตือน ข้อมูลที่นำมาเสนอในคลิปนี้ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากช่องแม่นำโชค Channel ขอบคุณค่ะ ในคลิปนี้แอดขอนำเสนอแนวทางเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด ก่อนที่จะไปดูแนวทาง ไปดูผลรางวัลของงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะผลรางวัล รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เลขที่ออก สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า ทางด้านขวามือ คือเลขห้าเป็นหลักหน่วย ถัดมาเป็นเลขสี่คือหลักสิบ และถัดมาเป็นเลขหนึ่งคือหลักร้อยนะคะ ซึ่งเลขสามตัวนี้ถือเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะคะ และต่อไปนี้แอดขอนำเสนอ แนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกแปด ตามนี้ค่ะ หลักร้อยขอนำเสนอสามตัวนะคะมีเลขแปด เลขหนึ่ง เลขเก้า แอดขอเน้นที่เลขแปดนะคะ หลักสิบมีห้าตัว มีเลขสี่ เลขห้า เลขแปด เลขศูนย์ เลขเจ็ด หลักหน่วย มีห้าตัว มีเลขแปด เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขห้า เลขสองจับชุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุด ดังนี้ค่ะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปด แถวที่หนึ่ง แปดสี่แปด แปดสี่หนึ่ง แปดสี่เก้า แปดสี่ห้า แถวที่สอง แปดห้าแปด แปดห้าหนึ่ง แปดห้าเก้า แปดห้าห้า แปดห้าสอง แถวที่สาม แปดแปดแปด แปดแปดหนึ่ง แปดแปดเก้า แปดแปดห้า แปดแปดสอง แถวที่สี่ แปดศูนย์แปด แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์สอง แถวที่ห้า แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดห้า และแปดเจ็ดสอง ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชุดนะคะ และมีชุดเน้น สี่ ชุดนะคะ ตามนี้ค่ะ ชุดเน้นมี แปดสี่แปด แปดห้าแปด แปดสี่เก้า แปดห้าเก้า ค่ะ ตัวเลขทั้ง ยี่สิบห้า ชุดนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลขท้าย สาม ตัวรางวัลที่หนึ่ง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ตัวเลขชุดไหนที่ตรงใจคุณผู้ชม ก็เลือกไปเป็นแนวทางได้ และแอดก็ขอฝากไว้ว่า ควรเสี่ยงโชคแบบพอประมาณ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแม่นำโชค Channel ค่ะสำหรับในคลิปนี้ แอดก็หวังว่าแนวทางที่นำมาเสนอ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมบ้าง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคม สองห้าหกแปด นี้ ถ้าแนวทางเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านจงโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ